โอเคครับ สวัสดีครับ แบงค์จาก FPVthai นะครับ เดี๋ยวสอนวิธีการใช้เจ้าตัว Meteor 65 นะครับ Pro แล้วก็รีโมท T14 จาก Jumper ครับ แว่น Cobra L นะครับ จาก Sky Zone นะ ก็ก่อนอื่นนะครับ ก็ต้องรู้ว่ารีโมททำอะไรนะครับ ก็เปิดรีโมทก่อนนะ กดค้างตรงนี้
Welcome to HTX. Angle mode.
Switch นะครับ มีเยอะมากบนรีโมทนะครับ เราใช้แค่1นะครับ Arm นะครับ 2
Acro mode.
Acro
Angle mode.
Angle mode Horizon mode Acro mode นะครับ
Angle mode. Buzzer active.
Buzzer active
Flip.
แล้วก็ flip นะครับอันสุดท้ายคือ
Timer 1 reset.
Reset timer นะครับ ตอนนี้ตั้งเวลาไว้ที่ 4 นาทีนะครับพอเปิดรีโมทเสร็จนะครับ เราก็จะเสียบโดรนนะ อ่ะ โทษที เปิดแว่นก่อนดีกว่า เปิดแว่นนะครับ ตัวแว่นนะครับ กดเปิดตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Search ช่องสัญญาณนะครับ บันทึกภาพในเมมแว่นนะครับ ตัวแว่นเนี่ยสามารถบันทึกภาพโดยการใส่เมมตรงนี้ แล้วก็ USB เสียบตรงนี้นะครับช่วยชาร์จ <coughs> โอเค ทีนี้พอเปิดนะครับ เราก็จะมาเสียบโดรน พอเสียบเสร็จนะครับ ถ้าโดรนมัน connect ถูกต้องก็จะมีสัญญาณขึ้นอย่างนี้นะครับ เสร็จปุ๊บก็ในแว่นนะครับนะปึ๊บ โอเค เรียบร้อย ทีนี้เราจะมาสตาร์ทเครื่องโดรนนะครับ ก่อนอื่นนะ เราก็จะคันเร่ง
Timer 1 reset.
นะครับ คันเร่งลงต่ำสุดสุดนะครับ แล้วก็กด arm หนึ่งที
Armed.
อันนี้แนะนำว่าให้เริ่มจากโหมด angle นะครับ
Horizon mode. Angle mode.
angle mode นะครับ ทุกอย่างปัดขึ้นหมดนะครับ
Buzzer active.
ทีนี้พอมาดูที่โดรนนะครับตัว angle mode เนี่ย ก็คือจะช่วยรักษาระดับในระดับหนึ่ง แต่เราจะบินได้ประมาณ 1 มุมองศาประมาณนี้นะครับ ถ้าอยากฝึกโหมด M เนี่ย ก็คือไปที่ Acro Mode นะครับ อันเนี้ยก็คือเป็น manual 100%นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะบังคับยังไงเลยนะครับ มันจะไม่ช่วยในการรักษาระดับ เพราะฉะนั้นก็จะต้องทำตัวให้ชินหนึ่งข้อ
Angle mode.
โอเค ต่อไปตัว
Telemetry lost.
ตัวแบตเตอรี่นะครับ ต้องจำไว้ว่าแบตเตอรี่เนี่ยเป็นแบตเตอรี่ 1S นะครับ โอเค แบตเนี่ยจะเต็มที่ 4.35 โวลต์นะครับ จะหมดที่ 3.2 โวลต์สำคัญมากๆนะครับ เพราะว่าต้องจำไว้เลข 3.2 เนี่ยอย่าบินต่ำกว่า 3.2 เยอะมาก เพราะว่า 3.2 เนี่ยควรจะลงจอดได้แล้วนะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวแบตเตอรี่จะเสื่อมนะครับนะ ชาร์จเต็มที่ 4.35 ตัวเนี้ยเมื่อต้องการ storage นะครับ ให้บินให้เหลือประมาณ 3.7 3.8 โวลต์แล้วก็เก็บได้ ไม่แนะนำให้ชาร์จทิ้งไว้หลาย ๆ วันนะครับ เราไม่เล่นนะ แบตจะเสื่อมนะครับ เพราะฉะนั้นน่ะต้องชาร์จไว้ที่ประมาณ ถ้าไม่ได้นานๆนะครับ storage mode คือเล่นให้เหลือประมาณ 3.7 3.8 โวลต์นะครับนะตัวนี้เป็นตัวชาร์จของเจ้าตัว Meteor ตัวเล็กนะครับ สามารถใช้ test ได้แล้วก็สามารถใช้ USB เสียบนี้เพื่อเป็นตัวชาร์จได้ด้วยนะครับข้อควรระวังนะครับ ก็ถ้าเกิดบินชนให้ disarm ทันทีหรือว่าปิดเครื่องทันทีนะครับนะปิดเครื่องทันทีให้มันตกไม่มีปัญหา แต่ว่าถ้าเราเปิดไว้แล้วไปชนนะครับใบพัดมันจะหมุนบูดไปเลยทำให้มีโอกาสที่มอเตอร์จะเสียได้นะครับ โอเคเนาะหลักๆมีประมาณนี้นะครับ มาดูในแว่นนะครับ ถ้าเราเสียบโดรนเนี่ย
Telemetry recovered.
จะเห็นว่าจอภาพในแว่นเนี่ยมันจะมีเลขอยู่นะครับ เลขแต่ละตัวเนี่ยอันนี้คือแบตเตอรี่นะข้างซ้ายนะครับ แบตเตอรี่ตัว9/100เนี่ยคือความแรงของคลื่นสัญญาณระหว่างรีโมทนะครับ ถ้าตัวเลขข้างหลังตัวเลขร้อยเนี่ยไม่ต่ำกว่า 70เนี่ยก็คือปลอดภัยนะครับ ถ้าเต็มต่ำกว่า 70เนี่ยต้องระวังแล้วว่าโดรนจะสัญญาณหลุดนะครับมีแบตเตอรี่โชว์ข้างในก็จะเล่นต่ำกว่า 3.2 โวลต์นะครับ โอเคการใช้งานเบื้องต้นมีประมาณนี้นะครับ อย่าลืมว่าถ้าเกิดชนเนี่ยให้ disarm ทันทีแล้วเดินไปเก็บนะครับ จะดีกว่านะ โอเคครับ ขอบคุณนะครับ